ทีนี้งูเหลือมก็เลื้อยมากินเขานะครับ แล้วก็กินไปได้ครึ่งตัว แล้วก็กินไปถึงไอ้ตรงที่เขาเอาเปลือกกล้วยมัดไว้ตรงเอวนะครับ แล้ว
สวัสดีครับผม Worawich ในวันนี้ผมก็มาถึงป่าไผ่แห่งหนึ่ง ซึ่งที่นี่ก็มีทั้งไผ่มีทั้งไม้มีทั้งป่านะครับ มันมีหลายอย่างนะครับ พวกเถาวัลย์ก็มี ในตอนนี้ก็เย็นแล้วประมาณ4 โมงเย็นนะครับ แต่ว่าพระอาทิตย์ส่องไม่ค่อยถึงนะครับ มันจะถึงแต่บนยอดไม้นะครับ เพราะว่าป่า ก็ พระอาทิตย์มันเอียงแล้วนะครับ ก็เลยแบบส่องไม่ถึง นี่ผมคิดว่าผมน่าจะ สร้างบ้านนอนบนต้นไผ่ต้นนี้นะครับ ในวันนี้เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปสำรวจดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอ้ ซึ่งมันอันตรายมาก ซึ่งต้องระวังนะครับการขึ้นต้นไผ่ มันไม่ได้ง่ายเหมือนต้นไม้นะครับ และมันอันตรายกว่าต้นไม้เยอะเลยนะครับ โอ้ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะทำได้นะครับบนนี้ โอเค เดี๋ยวผมก็จะเอาเป้ผมไว้บนนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะลงไปหาพวก ไม้ไผ่ก่อนนะครับ แล้วค่อยเอามาทำอีกรอบหนึ่งนะครับ ในตอนนี้ผมก็ไปเอาไม้ไผ่มาได้จำนวนหนึ่ง เดี๋ยวก่อนอื่นผมต้อง สร้างทางขึ้นนี้ไปข้างบนให้ได้ก่อนนะครับ เพื่อที่ความง่ายในการสร้างนะครับ เพราะว่า เราต้องสร้างทางขึ้นก่อน เราจะได้ขึ้นไปทำอะไรง่ายนะครับ โอเค ในตอนนี้ทางขึ้นของผมก็มาถึงข้างบนนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาวิธี ขึ้นไปให้ถึงข้างบนนี้เลยนะครับ ซึ่งการทำอะไรบนต้นไผ่ก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ เพราะว่าต้นไผ่นั้นมันลื่น แล้วก็มัน ไม่เหมือนต้นไม้นะครับ โอเคในตอนนี้ที่เหยียบก็ได้อีก เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะแข็งแรงหรือเปล่านะครับ โอเคซึ่งมันก็แข็งแรงดีนะครับ และในตอนนี้ก็ถึงข้างบนนี้แล้วนะครับเดี๋ยวก็จะลอง เอาไม้ไผ่ที่ไปเอามาเมื่อกี้นี้มาพาดดูนะครับว่ามันจะ สร้างบ้านได้หรือเปล่านะครับ ในวันนี้ผมก็มากันอยู่2คนนะครับ ซึ่งผมแล้วก็ น้องผมอีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็จะมานอนที่ป่าไผ่แห่งนี้นะครับ ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงดีนะครับ ก็ต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำกันไปนะครับ พาดตรงไหนดีนะ โอเค ได้อยู่ โอเคซึ่งคิดว่ามันน่าจะทนระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปเหยียบมันดูนะครับถ้าขึ้นไปเหยียบได้ก็ถือว่า แข็งแรงนะครับ โอ้โห ถือว่าแข็งแรงดีนะครับ ถึงมันจะแข็งแรงขนาดไหนแต่ว่าเราก็ต้องระวังตัวตลอดเวลานะครับการอยู่ที่สูง เราอย่าไปไว้ใจเด็ดขาดนะครับ ในตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับอีก 2-3 ตัวก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะลองแบบ นั่งนอนดูนะครับว่ามันจะ ได้หรือเปล่า โอ้โห มันอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับแต่มันก็พอนอนได้นะครับ คิดว่าในคืนนี้ก็อยู่กันแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งมันก็แบบ ไม่ค่อยแข็งแรงแต่ว่าก็พออยู่ได้นะครับ เพราะการอยู่ห้างส่วนมากเราก็ไม่ค่อยหลับกันนะครับ
โอเค โดย มาเลย โอเค
และในตอนนี้ห้างของผมสองคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถ นั่งได้นอนได้แล้วนะครับ แต่มันอาจจะแคบไปหน่อยนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศจากด้านบนนี้บ้างนะครับ ว่ามองลงไปรอบๆจะเห็นอะไรบ้างนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศด้านบนห้างนะครับ <coughs> ซึ่งห้างนี้ก็ไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ก็พอนั่งกัน2คนนะครับ โดยที่นี่ก็เป็นป่าไผ่นะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็เป็นพวกต้นไม้ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นทั้งต้นไม้แล้วก็มีไผ่ด้วยนะครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆห้างบนต้นไผ่นะครับ ซึ่งเมื่อกี้นี้นกก็ร้องดังมากครับ นี่ครับนกปิกุลิวนะครับ มันร้องมาจากฝั่งนี้นะครับ โดยป่าที่นี่ก็ไม่ได้เป็นป่าดงดิบแต่อย่างไรนะครับ ที่นี่มันไม่ค่อยดงดิบเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็ไม่ได้แห้งแล้งนะครับ มันก็เขียวแบบนี้ทั้งปีนะครับ แต่มันจะมีพวกใบไม้แห้งๆอยู่ข้างล่างนี้บ้างนะครับ แต่ถ้าเป็นป่าดงดิบที่ผมเคยไปนั้นมัน ดินแบบนี้ไม่แห้งเลยนะครับ ดินมันชื้นตลอดเวลานะครับ แล้วก็พวกใบไม้ก็แบบเปียกตลอดเวลาเลยนะครับ
โดยตอนนี้ก็ใกล้จะมืดสนิทนะครับ ผมต้องรีบขึ้นห้างแล้วนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ แบบ ค่อนข้างมืดแล้วก็น่ากลัวนะครับ การอยู่ตามพื้น ผมต้องรีบขึ้นให้ไวที่สุดเลยนะครับ
ในตอนนี้มืดสนิทนะครับ แต่มีนกตัวหนึ่งมันร้องนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะครับ นกตัวนี้อาจจะตกใจเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ จะลองส่อง บริเวณรอบๆดูนะครับ โดยห้างนี้ไม่ได้สูงอะไรเลยครับ มันก็ค่อนข้างจะ ต่ำนะครับ ประมาณสัก 3 เมตร 4 เมตรได้นะครับ มันไม่ได้สูงมากเลยนะครับ แต่การที่ทำบนกอไผ่แบบนี้ก็ ค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับ ซึ่งผมก็นั่งกัน2คนนะครับ
ซึ่งก็ค่อนข้างจะมีลมบ้างนะครับ
โดยที่นี่ก็ ตอนนี้ก็น่าจะสักประมาณ2 ทุ่มกว่าได้นะครับ ในเมื่อกี้ก็มีแต่จิ้งหรีดร้องนะครับ ก็สัตว์อื่นก็ไม่มีครับเมื่อกี้นู่นก็มีนกตัวหนึ่งมันร้องค่อนข้างเสียงดังนะครับ โดยการนอนบนไผ่แบบนี้ก็ปลอดภัยมากครับจากพวกสัตว์ที่มีขาอะไรพวกนี้นะครับ ไอสัตว์ที่มันกระโดดสูงไม่ได้เราก็ปลอดภัยนะครับแต่บางทีพวกสัตว์ที่กระโดดสูงได้เราก็ปลอดภัยนะครับเพราะกันบนต้นไผ่แบบนี้พวกสัตว์ไม่ค่อยกล้าขึ้นกันนะครับเพราะว่ามันกลัวมาติดกอไผ่นะครับ ยกเว้นพวกงูนะครับพวกงูอาจจะเลื้อยมาแล้วก็มาทำอะไรเราได้นะครับ แต่ก็มีวิธีที่สมัยก่อนเขาใช้กันก็คือ จะใช้พวก เปลือกกล้วยที่มันแห้งๆนะครับเอามา มัดตัวเองไว้นะครับมัดไว้ที่เอวนะครับมันจะกันพวก งูพวกนี้มากินเราได้ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับไม่รู้ว่าความจริงเป็นอย่างไรนะครับ ก็มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งที่ เป็นกะเหรี่ยงคนหนึ่งนะครับมัน เขาคนนี้ก็ไปนั่งห้างนะครับแล้วก็เขาก็เอาใบตองไม่ใช่ใบตอง เปลือกกล้วยที่มันแห้งๆนะครับมัดเอวไว้แล้วก็ ทีนี้งูเหลือมก็เลื้อยมากินเขานะครับแล้วก็กินไปได้ครึ่งตัวแล้วก็กินไปถึงไอ้ตรงที่เขาเอาเปลือกกล้วยมัดไว้ตรงเอวนะครับแล้ว งูเหลือมทีนี้งูเหลือมก็แบบอาจจะตกใจหรือกลัวหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับตรงนี้ แล้วงูเหลือมก็แบบคายเขาออกมาแล้วก็งูเหลือมก็หนีไปเลยครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่รู้จริงเท็จยังไงนะครับอันนี้ก็แค่ได้ยินมาเฉยๆนะครับว่า พวกงูนี้จะกลัวพวกเปลือกกล้วยแห้งๆอะไรแบบนี้นะครับ แต่ในความคิดผมก็คือเขาอาจจะ เพราะเปลือกกล้วยพวกนี้มันแห้งแล้วก็มันไม่ลื่นนะครับเหมือนในพวกเชือกที่สมัยนี้ ที่สมมุติว่าเราเอาไปมัดงูแล้วงูจะแบบ ดิ้นไม่ได้นะครับถ้าเป็นพวกเปลือกกล้วยพวกนี้แต่ถ้าเป็นพวกเชือกสมัยใหม่นี้พวกเชือกไนล่อนพวกนี้มันจะลื่นนะครับมัดงูงูอาจจะแบบ หนีได้นะครับ เรื่องนี้ก็ยังงงๆกันอยู่นะครับก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องจริงเป็นอย่างไรนะครับ ไอ้ที่ว่างูกลัวเปลือกกล้วยนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจริงเท็จอย่างไรนะครับแต่ถ้าเราป้องกันไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีพวก จิ้งหรีดร้องอย่างเดียวนะครับ ป่าที่นี่ก็ค่อนข้างจะเงียบนะครับ โดยตอนนี้ลมแรงมากครับตอนนี้ โอ้โหลมแรงครับตอนนี้ก็ดึกประมาณ 4-5 ทุ่มนะครับแต่ลมแรงก็ไม่แน่ใจว่า พายุเข้าหรืออะไรนะครับ ใช้ดูรอบๆบ้างนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง โดยน้องผมก็นอนหลับอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งไม่ได้นอนหลับหรอกครับก็แค่นั่งหลับไปอย่างนั้นครับเพราะว่า เหนื่อยเกินไปนะครับการ อยู่ในป่าในกลางวัน พลังงานก็เริ่มหมดก็ต้องพักผ่อนนะครับ ด้านล่างก็ มืดอย่างนี้เลยนะครับก็มีแต่เสียงจิ้งหรีดนะครับป่าที่นี่ โดยป่าที่นี่ก็ไม่ใช่ป่าลึกนะครับป่าที่นี่ไม่ได้ไกลมาก ก็เดินแค่ประมาณไม่ถึงชั่วโมงครับ 40-50 นาทีก็ถึงแล้วนะครับแล้วก็ป่าไม่ค่อยดงดิบก็เลยแบบ ไม่ค่อยกลัวอะไรนะครับก็เลยทำห้างไม่สูงมากนะครับแต่ถ้าเป็นป่าลึกอะไรแบบนี้เราต้องทำห้างให้สูงๆแล้วก็ปลอดภัยเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวก็จะพักผ่อนกันต่อแล้วนะครับ อุ้ย จิ้งหรีดตัวหนึ่งมันร้องใกล้มากครับเสียงดังมาก โดยในคืนนี้พระจันทร์ก็เต็มดวงเลยนะครับ จะลองซูมดูนะครับไม่แน่ใจว่า จะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าก็มีพวก ใบไผ่ บังค่อนข้างจะเยอะนะครับ ในตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ 7 โมงนิดๆนะครับ โดยแสงแดดก็ส่องมาค่อนข้างจะถึงแล้วแดดออกได้สักพักแล้วนะครับ โดยน้องผมก็ยังหลับอยู่เลยนะครับ ซึ่งก็หลับกันง่ายๆแบบนี้เลยนะครับไม่ได้แบบนอนสบายๆเหมือนอยู่บ้านนะครับ แต่ที่นี่ก็มีพวกนกอะไรร้องเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆแถวนี้บ้างนะครับว่า บรรยากาศป่าตอนเช้าแถวนี้จะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือด้านข้างนะครับตอนนี้แสงแดดก็อ่อนๆมาถึงแถวๆนี้แล้วนะครับ ดูพวกนกก็ร้องกันเต็มป่าจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กเลยนะครับ แล้วเมื่อกี้นี้ก็มีนกตัวใหญ่ร้องตัวหนึ่งโอ้โอ้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ลงมาด้านล่างแล้วนะครับซึ่งนกร้องเยอะมากเลยครับ ป่าแถวนี้ ทั้งนกใหญ่นกเล็กนะครับตอนนี้ นี่ก็น่าจะสักประมาณ 8 โมงได้นะครับ แดดก็แรงขึ้นมากว่าเดิมอีกนิดนึงนะครับ โดยแถวนี้ก็ไม่ได้เป็นป่าดงดิบหรือว่าป่าลึกแต่อย่างใดนะครับไม่ค่อยไกลมากนะครับ
นี่ก็คือห้างที่ผมสร้างเมื่อคืนนี้แล้วก็ นอนกันอยู่2คนเมื่อคืนนี้นะครับ นี่ก็คือไม้ไผ่ที่เราพาดขึ้นไปนะครับ ก็เหยียบตัวนี้แล้วก็เหยียบตัวข้างบนนี้แล้วก็เหยียบอีกตัวนี้ ตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปด้านบนนี้ ซึ่งมันสูงแค่ประมาณ4เมตร5เมตรเองนะครับห้างนี้ โดยในป่าบรรยากาศที่ผมชอบที่สุดก็คือบรรยากาศในตอนเช้าครับมันรู้สึกมีสีสันมีชีวิตชีวามากเลยนะครับ พวกนกพวกสัตว์อะไรพวกนี้มันร้องกันเต็มเลยนะครับแล้วมันก็แบบไม่น่ากลัวด้วยครับถึงแม้เมื่อคืนตอนกลางคืนมันจะรู้สึกวังเวงอะไรแต่พอเช้ามาปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่า มันเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยนะครับ อยู่ในตอนนี้ก็ประมาณ8โมงกว่าๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะ เก็บของอะไรกลับบ้านแล้วนะครับเพราะว่า ตอนเช้าแบบนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะครับ โดยนอนก็นอนง่ายๆนะครับกลับก็กลับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็คือไม่มีสัมภาระอะไรเยอะเลยนะครับ ก็มีพวกอาหารแห้งนิดหน่อยแล้วก็พวกน้ำ แค่นี้นะครับ